นางเงือกน้อยมีชั้นบนมีชั้นล่างมีชั้นหน้ามีชั้นหลังมีทุกทุกชั้นยันยินยาวปากกระเป๋ายิงชุ่มอ้าวสวัสดีค่ะเด็กๆคุณครูกำลังท่องนางเงือกน้อยอยู่เด็กๆท่องได้ไหมคะ อ้าวถ้ายังไม่ได้ไหนท่องตามครูหนึ่งรอบนะนางเงือกน้อย มีชั้นบน มีชั้นล่าง มีชั้นหน้า มีชั้นหลัง มีทุกทุกชั้น ยันยินยาวปักกระเป๋ายิงชุ่ม อ่าไหนลองทำพร้อมกันสิคะหนึ่งสองสามอ้าวนางเงือกน้อยมีชั้นบนมีชั้นล่างมีชั้นหน้ามีชั้นหลังมีทุกทุกชั้นยันยินยาวปักกระเป๋ายิงชุ่มอ้าวเป็นยังไงคะทำได้หรือเปล่าอ่ะเด็กๆลองไปฝึกแล้วก็ลองไปเล่นกับน้องกับพี่หรือกับคุณพ่อคุณแม่ดูนะ อ้าวถ้าพูดถึงบ้านนางเงือกน้อยนะเด็กๆนึกถึงอะไร อ่านึกถึงบ้านตัวเองใช่ไหม อ่านางเงือกยังมีบ้านมีชั้นบนมีชั้นล่างเลยเด็กๆล่ะบ้านเด็กๆเป็นยังไงบ้างคะ อ่าทำด้วยอะไรทำด้วยไม้หรือทำด้วยปูนมีกี่ชั้นคะ อ่าแล้วมีลักษณะยังไงอ่าเดี๋ยววันนี้คุณครูจะให้เด็กๆวาดบ้านของตัวเองด้วยนะอ่าก่อนที่เด็กๆจะวาดบ้านตัวเองเรามาเรียนรู้เรื่องบ้านกันก่อนวันนี้คุณครูจะให้เด็กๆ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับบ้านไทยทั้งสี่ภาคเลยอ้าวจะเหมือนหรือต่างกันยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยไหมคะ เอาไปเลยค่ะ บ้านเป็นที่อยู่อาศัยของมนุษย์ให้ความรักความอบอุ่นความปลอดภัยและเป็นศูนย์รวมของสมาชิกทุกคนในบ้านเลยนะคะ อ่าทุกคนต่างก็มีบ้านเพื่อไว้สำหรับอาศัยอยู่นะคะอ่ะเด็กๆลองดูบ้านแต่ละหลังนะคะเอามาดูบ้านของทางภาคเหนือนะคะเนื่องจากภาคเหนือจะมีอากาศหนาวเย็นภาคเหนือจึงนิยมสร้างบ้านที่ปิดมิดชิดหน่อยนึงเจาะหน้าต่างเล็กๆเพื่อปกป้องไม่ให้อากาศมันเข้ามาที่บ้านได้นะคะและที่สำคัญยังมีเอกลักษณ์เขาเรียกว่ากาแลค่ะเด็กๆดูสิคะบนหลังคาที่ยื่นออกมานะคะอ่าเขาเรียกว่ากาแลกาแลเป็นส่วนประดับบนหลังคานะคะเป็นไม้ที่แกะสลักลวดลายสวยงามถ้าเด็กๆอยากเห็นชัดๆนะให้คุณพ่อคุณแม่ชี้ให้ดูเพราะบางบ้านจะมีกาแลอยู่นะคะ ต่อไปบ้านภาคกลางส่วนใหญ่จะมีอากาศร้อนอบอ้าว คนไทยส่วนใหญ่จึงมักสร้างบ้านหลังคาสูง เพื่อให้ถ่ายเทความร้อนออกจากตัวบ้านนะคะ เด็กๆดูหลังคาสิ สูงมากเลย อ่ะเด็กๆดูต่อไปนี่คือบ้านของทางภาคอีสานนะคะ ทางภาคอีสานเนี่ยจะทำหน้าต่างเป็นช่องแคบๆค่ะ ภายในเรือนจะค่อนข้างมืดเลย เพราะฤดูหนาวจะมีลมพัดจัดเลย พัดแรงเลยนะคะ จึงทำให้ต้องทำเรือนให้ทึบและกันลมได้ค่ะ ต่อไปบ้านไทยภาคใต้นะคะ ภาคใต้เนี่ยจะแปลกกว่าภาคอื่นนะ เพราะภาคใต้เนี่ยจะมีฝนตกทั้งปีเลยนะ เพราะฉะนั้นคนใต้จึงมักสร้างหลังคาสูงให้ระบายน้ำฝนนะคะ และจะต้องมีใต้ถุนสูงเพื่อป้องกันน้ำท่วมอีกด้วย แล้วบ้านทางภาคใต้ก็สามารถยกและก็ย้ายได้ด้วยนะคะ เพราะบางทีเวลาฝนตกน้ำท่วม คนภาคใต้ก็จะยกบ้านหนีน้ำค่ะ
อ่าเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ได้ดูบ้านไทยทั้งสี่ภาคแล้วเด็กๆว่าเหมือนหรือต่างกันยังไงบ้าง แล้วเด็กๆชอบบ้านไทยของทางภาคไหนมากที่สุดล่ะคะ
นะส่วนคุณครูชอบหมดเลยค่ะ เพราะแต่ละบ้านก็มีลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ สวยหมดเลย อ้าว แล้วบ้านของเด็กๆล่ะ สวยหรือเปล่านะ จะเป็นบ้านทรงไหนนะ ใช้อะไรทำบ้าง อ่า จะเป็นสีอะไรคุณครูอยากจะเห็นแล้วล่ะสิ อ่า เพราะฉะนั้นการบ้านวันนี้นะ ให้เด็กๆวาดบ้านของตัวเอง มาโชว์คุณครูหน่อยได้ไหมคะ พร้อมเล่าเรื่องด้วยนะ อ้าว ว่าบ้านของหนูมีกี่ชั้น สีอะไร อ่า มีลักษณะเป็นยังไง ไหนลองวาดและเล่าให้ฟังด้วยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะรีบไปรอชมผลงานเด็กๆดีกว่า งั้นวันนี้คุณครูไปก่อนนะ และอย่าลืมส่งการบ้านนะคะ แล้วเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย